เอาไงวัยรุ่นนี่คลิปนี้ขอพูดถึงไอ้พวกมารผ้าเหลืองอะนะนี่มึงคิดจะห่มผ้าเหลืองอะกรุณาอยู่ในศีลในธรรมด้วยถ้ามึงอยู่ในศีลในธรรมไม่ได้กรุณาสึกออกมาเข้าใจป่ะไอ้หน้าสัตว์ <laughs> นี่สัตว์แล้วแต่ละคนเนี่ยนะโอ้ยดีๆทั้งนั้นเลยไอสัตว์งามไส้บางคนเนี่ยก็กินเหล้าบางคนนี่ก็สูบมาไอสัตว์บางคนเนี่ยก็ล่อสีกาไอสัตว์บางคนเนี่ยไอสัตว์เมาไอสัตว์ท้าคารวะต่อยด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ขับรถออกไปชนคนตายตั้งหาก <laughs> ไอ้เหี้ยแต่ละคนเนี่ยเหี้ยๆทั้งนั้นเลยพระดีๆเนี่ยเขาก็มีเยอะนะแต่พระอย่างพวกมึงอะไอสัตว์พาเขาเสื่อมด้วยไอแม่เย็ด นี่ไอตัวล่าสุดเลยนะไอสัตว์กำลังเป็นข่าวดังเลยตอนเนี้ยชื่อไม่อย่างคนญี่ปุ่นเลยนะไอสัตว์จะล่อสีกามีการบอกสีกาว่าไงบ้างไม่เป็นไรเป็นเจตนาที่ดี <laughs> ที่ดีบ้านพ่อง <laughs> และนี่นะไอ้หน้าเหี้ยมีการบอกว่าอุ้ยสีกามันยั่ว <laughs> อุ้ยสีกามันยั่วเลยล้วมตัวไปหน่อย <laughs> พ่อมึงตายสิครับไอ้เหี้ยมึงห่มผ้าเหลืองอยู่ถ้ามึงบอกไม่เนี่ยจบป่ะจบไอ้เหี้ยแต่มึงมันเงียนไงไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์ถ้ามึงเงียนมากอ่ะก็สึกออกมาไอ้หน้าสัตว์เข้าใจว่านี่ของมันเนี่ยมันตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกเข้าใจว่าไอ้หน้าสัตว์ <laughs> นี่กูดูดูนะอีหาจิกเนี่ยก็ดอกทองดอกทองก็ห่มผ้าเหลืองอยู่มึงจะไปแบเขาอีกไอ้เหี้ยนี่กูดูแล้วมึงอะพอกันทั้งคู่เลยไอ้สัตว์ฝนตกขี้หมูไหลไอ้สัตว์คนจันไรมาเจอกัน <laughs> นะจ๊ะ <laughs> ไอ้จันไร